สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันในแบบฝึกหัดตรวจสอบความเข้าใจในหน้า ยี่สิบห้า หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป ห้า เล่ม 2 ยังอยู่กันในบทที่ ห้า เรื่องของร้อยละนะคะ และแบบฝึกหัดตรวจสอบความเข้าใจที่เราจะทำการบ้านพร้อมกันวันนี้ เป็นแบบฝึกหัดเกี่ยวกับการอ่านและการเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำพร้อมกันทีละข้อเลยเนาะเริ่มที่ข้อหนึ่งใหญ่นะคะ โจทย์ให้เขียนเศษส่วนต่อไปนี้ในรูปของร้อยละหรือว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น หนึ่งร้อย แบบนี้ เราสามารถพิจารณาที่ตัวเศษแล้วนำมาเขียนเป็นร้อยละและเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง เศษ สามสิบสี่ ส่วน หนึ่งร้อย ก็จะมีค่าเท่ากับร้อยละ สามสิบสี่ และ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ข้อที่สอง เศษ เจ็ด ส่วน หนึ่งร้อย ก็นำมาเขียนร้อยละได้เท่ากับ ร้อยละ เจ็ด และ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ข้อที่สาม เศษ เก้าสิบเก้า ส่วน หนึ่งร้อย ก็นำมาเขียนได้เท่ากับร้อยละ เก้าสิบเก้า และ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ข้อที่สี่ เศษ หกสิบแปด ส่วน หนึ่งร้อย มีค่าเท่ากับร้อยละ หกสิบแปด หรือ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าตัวเลขของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ในแต่ละข้อเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ เพราะว่าร้อยละและเปอร์เซ็นต์เนี่ย มีความหมายเดียวกันนั่นเอง ต่อมาข้อสองใหญ่ให้เขียนร้อยละหรือว่าเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดให้ในรูปเศษส่วน วิธีการเขียนร้อยละหรือว่าเปอร์เซ็นต์ในรูปเศษส่วนนั้น สามารถเขียนให้อยู่ในรูปที่ตัวส่วนเป็น หนึ่งร้อย ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เนาะ ถ้าเขียนเป็นเศษส่วนนั้นจะมีตัวส่วนเป็น หนึ่งร้อย และตัวเศษก็ดูที่ตัวเลขได้เลยนะคะ ร้อยละ สี่สิบแปด ก็มีค่าเท่ากับเศษ สี่สิบแปด ส่วน หนึ่งร้อย ข้อที่สอง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็มีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบสี่ ส่วน หนึ่งร้อย ข้อที่สาม หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็มีค่าเท่ากับ หกสิบเอ็ด ส่วน หนึ่งร้อย ข้อที่สี่ ร้อยละ เก้า ก็มีค่าเท่ากับเศษ เก้า ส่วน หนึ่งร้อย ข้อสามใหญ่นะคะ โจทย์บอกว่าเมื่อวานร้านดาวเด่นขายกาแฟร้อนและกาแฟเย็นได้ หนึ่งร้อย แก้ว เป็นกาแฟร้อน สามสิบหก แก้ว นอกนั้นเป็นกาแฟเย็นแล้วมีคำถามอยู่สองคำถามย่อยตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์โจทย์พร้อมกันเนาะ ตรงนี้ก็คือรวมกันนะคะ ทั้งหมดคือ หนึ่งร้อย เป็นกาแฟร้อนไปแล้วเนี่ย สามสิบหก นอกนั้นก็เป็นกาแฟเย็น หรือบางทีเราจะใช้คำว่าที่เหลือนะคะ ที่เหลือเป็นกาแฟเย็นนะ จาก หนึ่งร้อย แก้วเนี่ยร้อนไปแล้ว สามสิบหก ที่เหลือเป็นกาแฟเย็น ข้อหนึ่งย่อยเขาบอกว่าร้านนี้ขายกาแฟร้อน กาแฟร้อนคิดเป็นร้อยละเท่าใดของจำนวนกาแฟที่ขายได้ ก็คือกาแฟทั้งหมด หนึ่งร้อย แก้ว เป็นร้อนไปแล้ว สามสิบหก สามสิบหก จาก หนึ่งร้อย ดังนั้นคิดเป็นร้อยละ สามสิบหก ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน ทีนี้ข้อสองโจทย์ถามว่า กาแฟเย็นคิดเป็นร้อยละเท่าใดของกาแฟที่ขายได้ ที่ขายได้ทั้งหมด หนึ่งร้อย เป็นกาแฟเย็นเท่าใด ตรงนี้ต้องคำนวณเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าโจทย์ไม่ได้บอกว่ากาแฟเย็นเนี่ยเป็นกี่แก้ว แต่เขาใช้คำว่านอกนั้น เราก็ต้องหามาก่อนว่ากาแฟเย็นตรงนี้ก็จะได้จากการนำกาแฟทั้งหมด หนึ่งร้อย แก้ว ลบกาแฟร้อน สามสิบหก แก้ว ก็จะได้กาแฟเย็นมาเท่ากับ หกสิบสี่ แก้ว กาแฟเย็น หกสิบสี่ แก้วจากทั้งหมด หนึ่งร้อย ก็สามารถเขียนอยู่ในรูปของร้อยละได้เท่ากับ ร้อยละ หกสิบสี่ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดตรวจสอบความเข้าใจในเรื่องของการอ่านและการเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ในหน้า ยี่สิบห้า ตรงนี้ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะคะ และพบกันใหม่ในแบบฝึกหัดหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ